ต่อกันกับ อี พี สอง ครับ เมื่อกี้พาชมสีดำไปแล้ว ตอนนี้มาดูสีขาวกันบ้างครับ มีดำก็ต้องมีสีขาวครับ นี่เหมือนกันครับ Toyota Fortuner TRD Sportivo นะ ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ตัวนี้ สิบเก้า ตัวนี้ สิบเจ็ด ต่างกัน สอง ปี แต่ราคาก็ถูกลงพอสมควรนะ คันนี้ครับ ดีไซน์เหมือนกันเลย ออกห้างป้ายแดงต้องบอกว่าสีขาวจะแพงกว่าสีดำนะ สีดำอยู่ที่ล้านเจ็ดเก้าพันใช่ไหม ตัวนี้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันบาท ต่างกัน สองหมื่น นะ แค่สีเปลี่ยนครับ ดูสภาพสภาพรอบคันเลยครับน้องกิฟ เดิมๆครับ จากศูนย์โรงงานนะ ก็เหมือนกันครับ ไฟหน้ามาแบบโปรเจคเตอร์นะ มี Daytime Running Light มาให้อ่ามีไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี มาให้ครับนะด้านข้างเหมือนกันครับ แม็กจากโรงงานนะ ตัวนี้เป็นสีดำล้วนนะ แต่ถ้าเป็นสีดำก็จะเป็นสีดำตัดกับสีเทาโครเมียมนะครับผม ตัวนี้ก็จะดูแบบดุดันไปอีก บันไดข้างมีมาให้เหมือนกันครับน้องกิฟ กระจกมองข้างสีขาวตัดดำนะครับ คอนเซปต์คันนี้ก็คือ two-tone นะ ขาวตัดดำหรือ ถ้าเป็นภาษาทางการก็ตัว black top นั่นเองอ่า นะครับผม มาดูรอบคันเลยครับน้องกิฟต์ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ด้านท้ายนะของ Toyota Fortuner คันนี้ครับ ดีไซน์ครับก็เป็นไฟตาแบบโฉบเฉี่ยวนะ เหมือนตาเหี่ยวนะ เหมือนตาเหี่ยวตานกอินทรีก็ให้ความหรูหรา แบบสปอร์ตสปอร์ตนะอ่ามี ที่ปัดน้ำฝนมาให้มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับผมนี่เลยโลโก้ TRD Sportivo เครื่องยนต์ สองจุดแปด ครับ มีกล้องมองหลังไหมอ่ามีกล้องมองหลังมาให้นะ ตัวนี้ก็เป็นแบบไฟฟ้าเหมือนกัน จึ๊ก นี่เลย เป็นระบบเปิดแบบไฟฟ้านั่นเองครับอ่าตัวนี้ก็พับเบาะ เก็บให้เรียบร้อยครับ ต้องบอกว่าที่ใส่สัมภาระก็กว้างนะ ใส่กระเป๋าเดินทางได้ โอ้ เป็นสิบสิบใบครับ ตัวนี้กว้างขวางมาก นอนเล่นยังได้ครับ นอนสันเขื่อนได้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคย <laughs> เดี๋ยวพาไปชมภายในครับ ว่าภายในจะหรูหราขนาดไหนไปครับ ผมอ่ะดูภายในห้องนั่งผู้โดยสารหน่อยก็ต้องบอกว่าดีไซน์นะเบาะก็สวยงามครับ ตามสไตล์ของ Sportivo นะ เป็นเบาะสีดำตัดกับสีแดงแถบแดงนะ ตัวนี้ อ๋อ มีที่รองแขนมาให้ด้วย ใช้ได้เลย อ่ะ ดูตรงนี้หน่อยครับ ตรงนี้ก็โอ้โหมีที่เสียบปลั๊กนะ ใครสายแคมปิ้งทั้งหลายครับ นี่มีที่เสียบปลั๊กมาให้ มี power outlet นะ ตัวต่อตัวนี้มาให้ แต่ไม่มีที่เสียบสาย ยู เอส บี ครับแหมน่าเสียดายจริงๆ ปาเจโร่เขามีนะ แต่ปาเจโร่ไม่มีตรงนี้ อ่ะ เปรียบเทียบก่อน ถ้าที่เสียบปลั๊กนะ เอเวอเรสต์มี Fortuner มี ปาเจโร่ไม่มี เสียบอะไรนะ เสียบสาย ยู เอส บี มีหมด ปาเจโร่ เอเวอเรสต์แต่ Fortuner ไม่มีจ้ะ ไม่เป็นไร อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคล มา อ่ะครับดูที่ด้านหน้าบ้างครับมาสตาร์ทเครื่องก่อน อ่า นี่ครับหน้าจอ ก็ ไม่ถือว่าใหญ่มากแต่ก็ไม่เล็กนะมองเห็นชัดเจนครับนี่เลย เจ บี แอล สัญลักษณ์ของเครื่องเสียงต้องบอกว่าเป็นแบรนด์อันดับต้นๆนะ ของโลกเลยก็ว่าได้ครับเครื่องเสียงนี่ต้องบอกว่า เจ บี แอล การันตีครับหายห่วงอ่ะ ดู อันนี้หน่อยดิเนี่ย การดีไซน์นะดำตัดแดงค่อนข้างสวยนะคอนโซลก็ ดีไซน์สวยดีครับนี่แต่ที่สำคัญอยากให้ดูตรงนี้ครับน้องกิฟพวงมาลัยครับ multifunction นะโอ้โห ถ้าเป็นจอ iPhone ก็ไม่รู้ว่าแอปพลิเคชันอะไรเยอะแยะมากมายต้องบอกว่าจัดเต็มนะเกียร์ครับมี Paddle Shift มาให้อ่ะเดี๋ยวเข้าเกียร์ ให้ดูเหมือนกับที่เรารีวิวคันสีดำ อ่ะปกติเราใช้งานก็เราใช้เกียร์ D ปกติทั่วไปนะครับแต่ถ้าอยู่ในพื้นที่อุปสรรคอ่ะเช่น ขึ้นเขาลงห้วยไปเหนือล่องใต้ปรับตรงนี้ครับจะเป็นโหมดเกียร์ manual นะเราจะปรับเองก็ได้นี่ครับสังเกตตรงเลขนะห้าดึงเกียร์ลงสี่ สาม สองก็เป็นเหมือนสไตล์แบบรถเข้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามอ่ะแต่ตรงนี้ครับสามารถปรับได้ด้วยมือเลยนี่ มี paddle shift มาให้อ่ะเห็นปะกดตรงนี้ครับปึ๊ก เกียร์เพิ่มเพิ่มขึ้นสาม สี่ ห้าไม่ต้องไปโยกหัวเกียร์ให้มันมันมือนะครับผมแต่ปกติไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ เราก็ได้ใช้เกียร์ D ปกติอ่ะมีเหมือนกันครับคันนี้ครับน้องกิฟ มีโหมด Eco Car นะโหมดประหยัดน้ำมันแล้วก็ Power Mode ตัวนี้ก็ ถ้าอยากได้แบบแรงอัดของเครื่องยนต์แบบแรงๆนะเหยียบพุ่งๆก็กดที่โหมดนี้ อยากขับแบบประหยัดน้ำมันขับในเมืองรถติดก็ Eco Car มีโหมดให้เลือกมากมาย อ่ะ ภายในก็น่าจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องคันนี้บ้างห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนไปชมที่ห้องเครื่องกันครับอ่ะเมื่อกี้ครับดูภายในก็ลืมแจ้งนะ เลขไมล์นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้นเองครับรถปีสิบเจ็ด ห้าปีก็ตกประมาณปีละวิ่งปีละ สองหมื่น โลถือว่าวิ่งไม่เยอะครับอ่ะห้องเครื่องใหม่ๆเลยครับตอนนี้ สภาพเดิมๆครับใหม่มากๆนะมาจากศูนย์ยังไงก็อย่างนั้นเลยไม่มีการดัดแปลงนะตัวนี้ครับ ฝากระโปรงอ่ะฝากระโปรงตัวนี้อ่ะต้องบอกตามตรงครับมีรอยขยับนะมีเหมือนรอยขันน็อตนิดนึงครับแสดงว่า คันนี้มีการเคยถอดฝากระโปรงมานะครับไม่รู้ว่าถอดเพราะอะไรแต่ว่าของเรารับประกันครับเท่าที่ดูนะคันนี้ไม่มีชนหนัก รับประกันอยู่แล้วจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้สามเหลี่ยมออโต้ไม่มีแน่นอนครับคันนี้อ่ะ สภาพโดยรวมก็ถือว่า โอเคมากๆครับคันนี้ก็ราคาครับออกห้างป้ายแดงอย่างที่ทดแจ้งนะหนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันบาทแต่วันนี้ครับสามเหลี่ยมออโต้โปรโมชั่นทุเรียนแลกแสนนะ จอง หนึ่งหมื่น แลก หนึ่งแสนบาทพี่พร้อมทุเรียนหนึ่งลูกนะดูหน้าป้ายครับน้องกิฟเห็นไหม หน้าหน้าป้ายขายที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท จองมาเลยครับ หนึ่งหมื่น บาท ราคาเหลือเพียง หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท หายไปเกือบ สี่แสน พี่ สามแสน กว่านะ สามแสน เกือบ สี่แสน แล้วกันอ่ะรถห้าปีราคาหายไปเกือบ สี่แสน เพราะว่าแบรนด์โตโยต้าผมต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่ยอดนิยมนะราคาค่อนข้างจะแข็งมากๆลูกค้าซื้อไปอยากเปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นขายต่อราคาไม่มีตกแน่นอนครับสนใจครับติดต่อทศได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก สี่ เจ็ด หก สี่ ครับเครดิตดีฟรีดาวน์งวดผ่อนประมาณ สองหมื่น ต้นๆเท่านั้นเองครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกทศสามเหลี่ยมออโต้ครับสวัสดีครับ